สวัสดีครับทุกท่านยินดีที่สนใจในเรื่องเดียวกันนะครับ การ ทำ อาหารเพื่อล่อให้แมลงวันลาย มาวางไข่เนี่ย ในเนี้ยส่วนผสมที่เราใส่เนี่ยก็จะมี ในนี้นะครับอันนี้เป็นกระบะนะครับเป็นกระบะพลาสติก อันนี้คือ ตาข่ายสีเขียว ส่วนนี้เป็นไม้ที่เราวางเพื่อที่จะให้แมลงมันจับแล้วก็วางไข่ ทำไมเขาถึงต้องมาวางไข่ตรงนี้ เนี่ยไม้เนี่ยเพราะว่า ในนี้มีอาหารครับ ในนี้มีอาหาร แต่พื้นเนี่ยอย่าแฉะ พื้นนี่จะต้องไม่แฉะถ้าพื้นแฉะปุ๊บมันจะมีกลิ่น พอมีกลิ่นปุ๊บมันก็จะไข่ ไปทั่วเลย ที่ไหนมีกลิ่นมันไข่หมดเลยมันคิดว่าเป็นอาหารมัน แต่ถ้า พื้นมันแห้งอย่างนี้ เราสเปรย์น้ำ ให้มันดูดกินข้างบนอย่างนั้น แล้วก็ใส่ อาหาร ที่จะล่อให้มันวางไข่ไว้ในกระบะแล้วก็ปิด ด้วยตาข่ายแบบนี้เพื่อไม่ให้มันลงไปในอาหารมันก็จะไข่ไว้บนนี้เพราะวันหนึ่งเมื่อไข่ ที่เป็นลูกหลานของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้ เขาก็เข้าใจว่าวันหนึ่ง ลูกหลานของเขาอ่ะจะลงไป อาศัยแหล่งอาหารที่อยู่ใน กระบะนี้ นั่นคือแมลงวันลายเขาเข้าใจอย่างนั้นตามธรรมชาติของเขา ว่าเวลาวางไข่แล้วเนี่ย อนาคตก็ จะลงไปหาอาหารแหล่งนี้แต่ความจริงเขาไม่ได้ลงไปหาอาหาร เราจะเก็บก่อนเก็บไข่ก่อน เก็บเพื่ออะไรนะเก็บเพื่อไปฟัก ขอดูไข่นะครับ เราจะเก็บอย่างนี้นะครับ เราจะเก็บไข่ ที่อยู่ในเนี้ย เราก็จะขูด เอามาเพื่อไปฟัก แต่ความจริงของตัวแมลงคงเข้าใจว่าฉันต้องไข่ไว้บนแหล่งอาหาร เมื่อเขาไข่มาเราก็จะเก็บอย่างนี้นะครับเก็บไข่ เก็บแล้วก็เอาไปฟัก ทีนี้ถ้าเราเก็บไข่แล้วเอาไปฟัก การที่จะล่อให้มัน ที่จับคู่ผสมพันธุ์แล้วมาวางไข่ตรงนี้ เราต้อง มีสูตรผสม ของเรานี่ก็มีแป้งนะมีแป้ง มีกากน้ำตาล มี ปลาป่น
รำอ่อน
มีรำอ่อน รำละเอียด คลุกกันไปถ้ามีกากถั่วเหลืองก็ใส่ได้ มีไส้ปลาก็ใส่ได้ มีปลาร้าก็ใส่ได้นะครับแล้วแต่ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ แล้วถึงเวลาเขาก็จะวางไข่อย่างนี้ แบบนี้มันมาวางไข่ดีถ้าเกิดเอาอย่างเงี้ย สูตร ปลาป่น รำละเอียด กากน้ำตาล กากถั่วเหลืองหรือแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าเนี่ย เศษอาหารไส้ปลาเนี่ยใส่อย่างนี้นะ แล้วเอาไปวาง ตามธรรมชาติ ชายป่าหลังบ้าน แล้วเอาไม้วางแบบนี้ คำถามถามว่าจะมีแมลงวันลายมาวางไข่ไหม ข้างบนนี้ควรจะปิดด้วยไอ้นี่สักหน่อย กระเบื้องนะครับกระเบื้องเก่า เวลาฝนตกมาเนี่ยมันจะได้ไม่เปียกตรงนี้ไม่ได้ไปทำให้อาหารเนี่ยมัน โดนน้ำท่วม แต่เนื่องจากบริเวณเนี้ย มันมีหลังคาอยู่แล้วก็แล้วมันเป็นห้องที่แมลงอยู่แล้วมันก็ไข่เลยแต่ถ้าเราไปไว้ข้างนอกเนี่ย เข้าใจว่ามันถ้ามันบริเวณนั้นมีแมลงวันลายเนี่ย มันต้องมาวางไข่อยู่แล้วล่ะ มันจะวางไข่ในนี้แหละเสร็จแล้วก็ลงไปในอาหาร 15-20 วันแล้วก็เอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปได้นะครับแล้วก็สามารถขยายเข้าไปสู่โรงเรือนอะไรได้อีกนะครับ ในส่วนที่เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ในส่วนที่ จับผู้ผสมพันธุ์วางไข่แล้วก็จะ เนี่ยตายอยู่ตรงเนี้ย เราก็เอาไป เป็นปุ๋ยเป็นอะไรก็ได้ แต่จริงๆในเนี้ย ในเนี้ยนะครับ เราจะใส่ ตัวนี้เข้าไปด้วย ทำไมเราถึงต้องใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย เหตุผลเพราะว่า เขาจะเข้าใจว่า ในนั้นน่ะมีบรรพบุรุษ หรือมีพรรคพวกเผ่าพันธุ์ของเขา ดำรงชีวิตอยู่แล้วก็ ใช้เป็นถิ่นอาศัย เขาก็เลยวางใจไว้วางใจที่จะวางไข่ ลงไปตรงนั้นเพราะว่าถ้าเกิด กลิ่นมันใหม่ๆเลยมีแต่อาหาร ไม่มีเผ่าพันธุ์ พ่อแม่ หรือเนี่ยบรรพบุรุษเขาที่เคยอยู่ ความคุ้นเคยมันอาจจะแตกต่าง ก็ไม่รู้นะ จากประสบการณ์ที่เราทำเนี่ย มันก็ดูเหมือนจะดีนะดีว่า แล้วเราวางอย่างนี้มันดูดีว่า มันสนใจมันมีความสนใจพฤติกรรมของแมลงมันมีความสนใจ ดูทางออกมัน นี่ทางออกมันนี่ ห้องฝั่งนู้นนะมันมืด อยู่ในตะกร้าเป็นฤาษีก็บินออกมาเป็นรุ่น มันออกมาปุ๊บก็ ส่วนรูนี่ก็เป็นรูหนูนะ หนูเกาะหนูกัดกัดแล้วก็ต้องอุดใหม่ ถ้าเราไม่อุด แมงมันก็จะออกรูไปแล้วก็บินออกไปก็นกมากินหมดนะครับ เลี้ยงมานกก็กินหมด แต่ห้องเนี้ย ตั้งแต่ที่ เปิดมานี่ก็ไม่เคยว่างเว้นว่าวันไหนจะ เรื่องการเก็บไข่หรือการที่มีแมลงบินออกมานะก็มีอยู่ทุกวันเพราะว่าเราทำอย่างนี้ตลอด เนี่ยอย่างกับพื้นนี่ก็มี อย่างกับพื้นนี่ก็มี นี่แผ่นกระเบื้องนี่ก็มีทุกที่นะ ทุกที่เลย นะครับ นะ สูตรอาหารแมลงวันลาย เศษอาหารแมลงวันลาย สูตรอาหารแมลงวันลายให้ดูนะครับ อ้าวดู เนาะ ตรงนี้ นะครับ รำอ่อน ปลาป่น กากน้ำตาล นะละลายน้ำเข้าไปแล้วก็มีเศษอาหารก็ใส่ได้มีแป้งข้าวเหนียวก็ใส่ได้แล้วก็ นี่คือตัวของบรรพบุรุษเขานะครับที่ตายแล้วนะนี่คือแป้ง ก็ กากน้ำตาล ปลาป่นนิดนึงนะครับ แล้วก็เวลานั้นเขาก็เข้าใจว่าบรรพบุรุษเขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีอาหารอยู่ด้วยแสดงว่าบรรพบุรุษเขากินอาหารตรงนี้อยู่ ก็วางไข่กัน นี่แล้วก็วางไม้ไม่บนอย่างนี้ นี่สูตรอาหารนะครับที่ ล่อแมลงวันลายให้มาวางไข่ เนี่ยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปตั้งข้างนอกก็จะมีแมลงวันลายตามธรรมชาติมาวางไข่ แต่เราตั้งในเนี้ย ก็จะมีแมลงวายในห้องนี้มาวางไข่ แล้วไข่ก็จะออกมา ไข่ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ วางไข่แล้วก็จะได้ไข่แบบนี้ เราก็เก็บไข่แมลงวันลายไปฟัก แล้วก็ดำรงเผ่าพันธุ์สืบลูกออกหลานต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ